มาดูตัวเมื่อกี้ที่เกิดตอนต้นรายการนะฮะว่าปรับตัวดีขึ้นมากเมื่อวานนี้ก็คือตัว BDMS ฮะเราทำเอ่อ preview น้องอาร์ตทำ preview ตัว BDMS กับ BH มาพอดีเลยฮะ สอง คิว เนี่ยน่าจะเป็น low season ก็คือปกติ สอง คิว เนี่ยคนไข้มันจะน้อยเพราะว่าคนไปเที่ยวเยอะบางทีเราก็อาจจะไม่สบายถ้าเราอยู่บ้านเฉยเราอาจจะไปหาหมอแต่ด้วยความที่ฉันนัดเพื่อนไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วฉันก็ไม่ยอมต้องไปต่างจังหวัดด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวคนไข้อะไรเงี้ยจะค่อนข้างน้อยตอน สอง คิว ฮะเพราะฉะนั้น สอง คิว เนี่ยจะเป็น low season ตามปกติกำไรของ BDMS เนี่ยเราค่า สองพันเก้าร้อย นะฮะก็คือติดลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิว วัน คิว แต่ดีขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year BH ก็เช่นกันนะฮะลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิว วัน คิว แต่ดีขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เพราะฉะนั้น สอง คิว เนี่ยดู year on year ดีกว่าซึ่ง year on year เนี่ยน่าจะขยายตัวได้ค่อนข้างดีครับและอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ก็คือเอ่อถึงแม้เอ่อคนที่เข้ามารักษาตัวเนี่ยไตรมาสเนี่ยมันจะลดลง คิว วัน คิว แต่ว่ามันค่อนข้างโตมาก year on year ซึ่ง ปีนี้ที่มันดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีแล้วจริงฐานมันสูงมากนะครับเพราะปีแล้วมีโควิด
ครับ
ปีนี้ไม่มีโควิดแล้วแต่คนยังเข้าโรงพยาบาลเยอะส่วนหนึ่งคือคนเป็นไข้เลือดออกกันเยอะ
อืม
อันนี้เราเคยมาคุยหลายรอบน้องไบร์ทเคยเอาข่าวให้ดูแล้วว่าปีนี้ไข้เลือดออกระบาด
ใช่ครับรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้น สาม เท่าเลย
ใช่ใช่เมื่อเทียบปีแล้วแล้วไข้เลือดออกเนี่ยไม่น่าเชื่อฮะคนมารักษาโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเยอะมากแล้วก็ไข้เลือดออกนี่แหละเป็นหนึ่งในปัจจัยขับเคลื่อนที่ทำให้กำไรของ BDMS กับเอ่อ BH เนี่ยในปีโดยเฉพาะ BDMS เนี่ยปีนี้มันมันดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วว่าโตค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ คือไข้เลือดออกนี่อาการมันค่อนข้างจะรุนแรง บางทีอาจจะ admit โรงพยาบาลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เออถ้าส่วนใหญ่เนี่ยไข้เลือดออกคนเป็นเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่รอดอ่ะต้องคือต้องต้องแอดมิดหมดอ่ะเพราะว่ามันไม่สามารถกินยาแล้วกลับมาบ้านได้เลยไข้ขึ้นสูงต้องคอยดูแลเช็ดตัวให้น้ำเกลือตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ร่างกายมันช็อกอะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าลูกหลานท่านใดมีไข้ก็พาไปโรงพยาบาลน่าจะน่าจะให้ถึงมือหมอเนี่ยน่าจะอุ่นใจกว่านะครับ
ส่วนใหญ่ admit ครับ
แล้วก็ทำให้เอ่อโอเคอาจจะไม่ค่อยพูดแล้วอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็นะในแง่ผู้ถือหุ้นกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่เป็นโรงพยาบาลก็เลยปรับดีขึ้นด้วยนะอีกส่วนหนึ่งที่ถึงแม้คนไข้จะมาน้อยเนี่ยแต่ปีนี้แต่ไตรมาสนี้เริ่มเห็นการปรับราคาขึ้นทำให้กำไรของทุกคนในแง่
อืม
คิว คิว มันไม่ได้แย่มากแต่ในแง่เยียร์เยียมันก็เลยโตดีขึ้นด้วยนะเราเห็นการปรับราคาของของของค่ารักษาของค่ายาอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นหมดเลยทั้ง BDMS ทั้ง BH นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ support ภาพว่าอ่ะหุ้นขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คงเก็งนะฮะว่ากำไรไตรมาสสองถ้ามอง สองพันเก้าร้อย ผมว่าดีนะแล้วก็เอ่อน่าจะน่าหุ้นน่าจะปรับเพิ่มขึ้นไปได้ BDMS เนี่ยเป็นหุ้นที่ long term เนี่ยผมค่อนข้างชอบผมคิดว่าหุ้นตัวนี้เวลามันลงมามันอาจจะตามตลาดตามนู่นตามนี่เลยฮะแต่ว่าถ้าธุรกิจระยะยาวมันยังไปได้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลับมาที่เดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาคนโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยเวลาจะซื้อหุ้นเนี่ยถ้าอยากได้หุ้นที่มันไม่วือหวามากแล้วก็เติบโตระยะยาวๆระยะปานกลางเนี่ยผมค่อนข้างชอบแนะนำ
ครับ อันนี้ตรงกับธีมรายการเราเลยว่าเป็นการลงทุนแบบยั่งยืน
หุ้นโรงพยาบาล ยั่งยืนใช่ใช่ฮะผมว่า
นะครับ
BDMS ต่ำสามสิบเนี่ยซื้อได้แล้วก็
ครับ
ถ้าเกิดจะเล่น trading ก็เล่นรอบไปสักสามสิบต้นๆสามสอง สามสามก็จะขายไปรอบหนึ่งแล้วก็นั่นแต่ถ้าเกิดจะถือยาวไปเลยเดี๋ยวผมว่าก็ก็ไม่ไม่ไม่ติดอะไรเลยฮะ
ครับก็ช่วงนี้เดี๋ยวจะมีเริ่ม preview หุ้นหลายตัวนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้มีบัญชีกับหลักทรัพย์
ฮะ
Tisco นะครับอยากจะอ่าน paper ผ่านแอป Tisco Guru Plus นะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านเปิดบัญชีนะครับเดี๋ยวนี้สามารถเปิดแบบ e-open ได้เลยนะครับก็คือเป็นยื่นเอกสารออนไลน์นะครับส่งเอกสารออนไลน์แล้วก็อนุมัติออนไลน์เลยนะครับ
ครับ